สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับช่อง 168 Channel ครับผมวันนี้นะครับผมพาไปซื้อรถอีกแล้วนะครับเป็นรถบ้านนะครับผมรถเก็บ รถสวยด้วยคันนี้รถราคาหลักหมื่นเท่านั้นไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไรนะครับน่าเก็บมากเดิมมากนะครับรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับหายากด้วยนะครับหลักหมื่นเท่านั้น Sport 90 นะก็ก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่อง 168 Channel ผมจะทำคลิปแล้วก็มีรถสวยๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพครับตามมาตรการโควิดนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยใส่แมสปิดแมสเว้นระยะห่างก็ไม่ไปที่แหล่งชุมชนนะครับดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับไปดูกันว่ารถจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเกือบถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเพื่อนๆ
ใช่บ้าน
เฮ้ย CRV ก็สวยว่ะพี่
บ้านนี้บ้านนี้
โอเค
อีกนิดนึง
ถึงบ้านลูกค้านี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้ว
เฮ้ยรถสวยมากเลยพี่
เขา work from home ตอนนี้เขาระวังเรื่องโควิด จอดได้ไหมไม่ได้ตรงนี้ เราต้องจอดหน้าบ้านเขาอย่างเดียวเอ้ยตรงนี้บ้านหลังนี้ตรงนี้จอดนะ
ใช่ รถสวยมากเลย
ใช่ไหม
สวยสวยใช้ได้เลยสีเนียนอีกแล้ว
ใช้ได้ไหม
นี่พี่จอดตรงนี้ได้จอดแป๊บเดียวเอง
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้แหละ work from home ตรงนี้ไง
ตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
เออตรงนี้ก็ได้หน้าบ้านเขาเลย
ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ
ชิดได้อีก ชิดได้อีกนะ
ไม่เป็นไรพี่ ยังไม่มีใครออกเดี๋ยวออกเดี๋ยวเราขยับเอา
ยังใช่ไหม
สวัสดีครับ มาดู Civic 3ประตูครับผมก็จะเป็นปีอะไรนะพี่เอ
ปี94
ฮะ
ปี94
94รถเดิมด้วยรถสวยด้วย แบตเตอรี่ลูกค้าเปลี่ยนใหม่แล้วด้วย แล้วก็จะมีหม้อน้ำมีเนียมโอ้ทำเรื่องระบบความร้อนมาแล้วนี่ ฝากระโปรงไม่เคยแกะ
ใช่ไหม
รถสวยรถสวยครับ ถือว่าเดิมมากนะครับ
ต้องเดิมเดิม100%
รถเดิมมากเลย ครับรถสวยมากเลยใช้มือเดียวเหรอครับใช้เอง
มาจากคุณหมอแล้วก็มาบ้านเรา
อ๋อครับ
ค่ะคุณหมอ คุณหมอรู้จักกัน
ครับผม ครับ ดีครับ ขอบคุณครับผม
นะ
Civic LX รถสวยว่ะพี่ รถสวยมากเลย
ข้างหลังเปิดยังไงต้อง
ข้างหลังต้องเปิดจากข้างในครับ
ข้างในไม่ได้
นี่กุญแจ
ต้องกดคน
ถ้าสอนผมก็
ภายในได้เดิมมาก ไม่แตกหัก เทปเดิม
มันก็ดึงแล้วนี่
อ๋อ
ใช่มันต้องดึงนี้ก่อนแล้วก็กดตรงนี้
อ๋อ อย่างนี้ นี่กล่องอะไรครับผมต้องเช็คของก่อนนะครับ เช็คของก่อนครับผมอย่าลืมครับ
กลิ่นรถใหม่
อุปกรณ์ใช่ไหม
กลิ่นอุปกรณ์กลิ่น Honda ยังอยู่เลย
อุปกรณ์ช่าง
อ๋อ
อ๋ออุปกรณ์ช่างอยู่
เดี๋ยวของก็
อะไรครับ อ๋องั้นเอาออกไว้ดีกว่า
ก็ ของ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ช่างใช่ไหมครับยังอยู่โอเค
นี่น่าจะถอดได้นะ
รถสวย รถสวยมากเลย
เห็นเขากู้มาน่าจะนะคะ
เดิมมาก
เลยละ
ต้อง
ทำไม
แรงนิดนึง
ถึงขายอะครับคันนี้
มันไม่มีคนขับครับ
อ๋อไม่มีคนขับเลย
ก็จะจอดทิ้งไว้แล้วก็ขับไปวน
<laughs> ครับ
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
แรงๆหน่อยครับเมื่อกี้ ตัวเดี๋ยว ติดไม่ถึง
อย่างนี้เดี๋ยวไปโอนกันที่ จตุจักรใช่ไหมครับ
ขนส่ง
ใช่ใช่งั้นเดี๋ยวพี่เข้ามาเขียนไอ้ตัวเอกสารก่อนไหมถ้าน้องทำมาแล้วล่ะจะได้
ขนส่ง
ไปถึงนู่นก็ยื่นเลย
ได้
ใช่
รถสวยมากเลย เนียนมาก
เดิมอุปกรณ์ครบหมดเลย ข้างหลังอะ
<laughs> ไหนดูหน่อย
น้ำ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ย
ถุงน้ำครบเลย ไอ้ถุงเครื่องมือ โคตรเจ๋งอะบุ๊กอะ ให้ดูเดี๋ยวดูบุ๊กก่อน นี่
เฮ้ยถุงเครื่องมือ Honda
เฮ้ย ยังไง
ไหนพี่
กล่องครบของโตต้าไม่เป็นไรเอาไว้นี่
ไหน
เชี่ยโคตรสวยเลย
แล้วนี่อ่ะ
เชี่ยโคตรสวยเลยติดอยู่ครบ
ครบพลาสติกครบ
เดี๋ยวดูบุ๊กนี่ดูบุ๊ก
ตรง เฮ้ยกลิ่น Honda กลิ่น Honda เลย
ขอดู ใช่ไหม ขอดูบุ๊กหน่อย
กลิ่นรถเลยอ่ะ
บุ๊กหน่อยบุ๊กหน่อย
ไหนมีบุ๊กว่ะ ดูดิ
เย็ดแค่
เฮ้ยมีบุ๊ก Honda ด้วย
เย็ดแค่ต้อง
<laughs>
เป็นไง
ทุกอย่าง
ครับ
มีบุ๊กครบเลย
เทป Honda เทป Honda นี่ไงเดิมมาก
ครบเดิมๆเลย
ไม้ดูไม้ก่อนดูไม้เดี๋ยวพาไปดูไม้ครับ ไม้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้39,000
ไม้39,000นะครับเพื่อนๆรถสวยมากเลย ไม้ 39,000
เสียชีวิตเลย
แต่ว่า
แล้วก็มีเพจนะครับวันที่ออกรถ
คุณโก้ไกลสุดเหมือนที่บอกไปปะทิน
อ๋อ
ไปปะทินไกลสุด
ครับ
ใช่ไหมฮะ
แค่นั้นเลย
ยางขอบกระจกสวย ยางสวยเลย
คุณโก้
นี้เราก็ได้รถกลับมาแล้วนะครับ สวยป่ะ
ยิ่งกว่า
ภายในครบเลยอ่ะ ภายในไม่แตก ช่วงล่างไม่ดังนะครับ
เบอร์
แอร์เย็น แอร์เย็น แอร์เย็นมาก
สวยจัดอะเบอร์ตองอะ
เออ <laughs> ถือว่าสวยมากนะวันนี้ ปีอะไรเนี่ยพี่
94
94เอา book service มาดู book service Honda ครบนะครับเทปเดี๋ยวให้พี่ book service ให้ดู เล่าประวัติก่อน เล่าประวัติรถคันนี้ก่อน วันนี้มาสานฝันนะครับ นี่ book service ครบ book service ครบ ของ Honda ด้วย เข้าศูนย์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ได้ครับ ล่าสุดก็20,000 โล
ใช่ไหม
ใช่
บอกแอร์ก่อน ล่าสุดคือ20,000โลนะครับ
20,000 โล
เยสเคยังสวยยังสวย
มีใบเสร็จออกจากโชว์รูมได้
โชว์รูมที่ไหน ซื้อที่ไหน คันนี้ เกียร์เปี้ยเลย รถวิ่งน้อย คันนี้รถวิ่งน้อยนะเพื่อนๆ ไหนอะ
Honda Car Thailand
นี่ Honda Car Thailand ซื้อเงินสดด้วย
328,000 บาท
โอ้เฮ้ย
200
328,200อันนี้รวม VAT ยังไง มี VAT ไหม
รวมแล้วฮะรวมแล้ว
กี่ปีแล้วพี่ ออกวันที่เท่าไหร่บิน
วันที่10
10 เดือน 4 94
ใช่ครับ
ตรงปีรถเลยอะ
ใช่ครับ
รถก็ปี 94 นะครับ ขับดีมากเลย รถ 90 คันนี้ของเดิมเป็นรถหมอด้วย
ไปเสร็จครบเลย
ภายในเสียงกุบกับกุบกับไม่มีเลยนะ แน่นทุกอย่างอ่ะ เนี่ย อันนี้ทาง อันนี้ท่อระบายน้ำนะ เหยียบท่อระบายน้ำโอ้โหแม่งโคตรนิ่ม ไปเจอยังไงเนี่ย ดูไว้กี่เดือนคันนี้
อันนี้น่าจะประมาณ3-4 เดือนแล้ว
3-4 เดือนเลยเหรอ
ใช่ดูทุกวัน search คำว่า3ดอทุกวันนะ
<laughs> ตอนนั้นคิดในใจคือ เออ ถ้ามันเป็นของเราก็ของเราเหรอวะใช่ไหม
ใช่ต้องเจอในคู่ให้ได้
เออ
ต้องอยาก จะตั้งเป้าว่าต้องเป็นแบบเกียร์ธรรมดาเท่านั้น
ใช่ไหม
ใช่ครับเกียร์ธรรมดาเท่านั้น
ส่วนใหญ่เจอแต่ออโต้ใช่ป่ะ
ออโต้ใช่เดิมเดิมก็จริงสภาพเดียวกันเลยแต่ว่าออโต้
ตัวนี้เป็นเครื่องคาบู 1,500 ซีซี เป็นเครื่องตรงเกียร์ S20 รหัสเครื่อง CV ตรง body เครื่องไม่เคยเปลี่ยน เลขไม่เคยเปลี่ยนใช่ป่ะ คันนี้เช็คแล้วเป็นเครื่องคาบูด้วย
ใช่ครับใช่
ซื้อรถ 90 น่ะ ส่วนใหญ่ยางขอบกระจกมันจะเสียไปหมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่จะเริ่มแตกรายงาน
แต่คันนี้ไม่มี
ไม่มีการแตก
คันนี้ไม่มี
อย่างก็ออกศูนย์ยังไงอยู่อย่างนั้นเลย
<laughs>
มายังไงอยู่อย่างนั้นเลย
โคตรคุ้มอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวรีวิวรถให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วรถสวยมาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวรถไปโอนก่อนนะครับคันนี้เดี๋ยวเจอกัน